สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิมาแจ้งข่าวเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งข่าวคือควายบ่าวแพงเนาะพี่น้องเนาะเสียมื้อนี้เสียแต่มื้อวานพี่น้องมื้อคืนนี้ก็หาเบิดคืนเนาะมื้อคืนนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ลุกมาแต่เช้าก็สิไปหาแต่เช้าเนาะ น้องแตงกับบ่าวแสงก็ไปทาง ใหม่อะพี่น้องบ่าวแพงก็ไปทางใหม่เนาะ แยกกันไป น้องแต่งบ่าวแสงสิออกไปหน้าบ่าวแพงเนาะไปหาพ่อกับแม่แล้วสิพากันไป มันบ่าวแพงก็สิแวะ หาอ้ายเนาะส่วนอ้ายไปอีกทางหนึ่งต้องแยกกันไปพี่น้อง ย้านมันหายเนาะเพราะว่าช่วงนี้ โจรขโมยมันหลายพี่น้อง โจรขโมยมันหลายเนาะบ่าวแพงก็กำลังสิไปเอาอ้ายไปหาซอยพี่น้อง หาซอยกันเนาะ คืนบ่าวแพงก็หาพี่น้อง จนดึกจนสิแจ้ง หาควาย มื้อนี้ก็สิหาอีก ไปเรื่อยๆพี่น้อง จักสิไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าหมอกก็ลงพี่น้อง บ่าวแพงก็สิไปสู่เอาอ้ายวันนาเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงก็ถ้าบ่เห็นบ่าวแพงก็สิโจะ บ่ได้เฮ็ดเรือนพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดเรือนครัวเลยเนาะสิโจะหาควายก่อนพี่น้องเอ้ย จักไปทางใด บ่าวแพงก็ยังบ่รู้พี่น้อง ครับและสิไปแล้วก็สิย่างไปตามโคกตามป่าพู้นแหละพี่น้อง ไปเอาอ้ายแล้วก็สิย่างเลาะตามโคกตามป่าพู้นแหละ ถ้าเห็นก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ คืนนี้บ่าวแพงก็ไปหาพู้นแหละพู้ขึ้นไปทางบ้านสาวพรทิพย์ขึ้นไปพู้ บ่เห็นพี่น้อง หาจนเมื่อย ไปฮอบทีป ก็ยังบ่เห็น จักสิไปทางใด ตอนนี้ก็มา ฮอดเถียงนาอ้ายแล้วพี่น้อง มาสู่เอาอ้ายเนาะ อ้ายวันนาไปหาซอยพี่น้องเอ้ย ไปกับน้องแตงบ่าวแสงเมื่อยพี่น้อง หาบ่เห็น ต้องหาคนซอย เถียงนาเพิ่น หมอกก็ลงพี่น้องยามเช้าๆ หมอกลงตะเว็นกำลังขึ้น จักสิเห็นหรือบ่เห็นพี่น้อง หาเบิ่งหาชมเด้อ บ่าวแพงกะเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยหามันแหละ จักสิไปอยู่ไสเนาะ เท้าอ้าย กำลังสิไปพี่น้องเอ้ย มา
สวัสดีพี่น้องไปหาควายอีกแล้วพี่น้องเลี้ยงควายก็ยากพี่น้องเอ้ย
พากันไป อ้ายไปก่อนพวก เขาไปตามป่าตามดงแล้วพี่น้องบัดนี้
ย่างไปพี่น้อง
ย่างไป
ขี่รถย่านบ่เห็นเนาะน้ำมันก็แพง
จักสิเห็นหรือบ่พี่น้อง ควายเสียเนาะ เป็นควายเถิก โตผู้
ยังไงเขาเป็น ใช่ เอาได้มาปลูกไว้ มาทำไง เอามาปลูกไว้ปลูกงามไปเลย
ปลูกลำไยบ่าวแพงพี่น้อง ต้นลำไยพู
งาม
ต้นลำไย
พรวนดินบักงาม
ไปพี่น้องบัดนี้ ลงไปตามห้วยตามห้อง
ใหญ่บ่
หาควาย
เออได้กินดินลำไยดินป่า
เสียพี่น้องเมื่อคืนนี้หาเบิดคืนพอบ่าวแพงก็ได้
คือโคกก็เดินดงแล้วก็เดินป่าเดินดงคน เดินป่าแล้วที่ภูเขาบ่ให้พื้นดิ ขึ้นเขาบ่ได้
ไปพี่น้องตามป่าตาม
เห็นแล้วไปหาหลอนนะใช่ป่ะ เราเห็นแล่นไปแล้ว
ไอ้แล่นเรื่องมันเลย แล่นมันเขาทำแม่นี่เขาเอากูดักเลยช่วงนั้น
ใช่
นี่ทับอยู่เนี่ย
เลาะลงไปซ้ายดิเนาะ
เออหลอดลงนี่
เออใช่ครับไม่เจอไปกระทำหรอกถึงไม่แค่โคกแค่ปาก
นี่แหละหลอดลงใช้หน้าตานะ
เนี่ยหน้าเลยครับ
หน้าเขาส่งโลลงไปตามไปปวก
เออใช่น่ะมันเร็วมาก
อ่าทั่วไข่ท้องห้างมือเนี่ยนะ
อืม
ว่าเนี่ย
โอ้โหทั้งหมดแดงสามสี่สี่ห้าง
สามห้าง สามดิ
สี่หนึ่งสองสามสี่
เออมันไก่หวยเลย
เออไปดู
ไป
ไปอย่าก่อน เอาหน้านะเอาไป
เอาเลยเอาเลยมันจะอยากไปได้โค้มัน
ได้พี่น้องจักสิเห็นหรือบ่เห็น
ลุยพี่น้องลุย
พอที่เราไปเอา
ป่า พาไปส้มป่าพี่น้อง
ไก่ไก่ ไก่ยัง แต่ แต่เขาบอกที่ อ้าวมาบอกเองมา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  นี่แหละไม่เลยไม่ฮะไม่โจทย์วะนี่
หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้
ไม่โจทย์เหรอ
หน่อไม้
ไม่ไม่เอาเนี่ยไม่ใช่ตา เนี่ยมันเป็นหูนี่นะ
สิเห็นหรือบ่เห็นพี่น้อง ตามโคกตามป่า เดินธุดงค์พี่น้องมื้อนี้ เดินธุดงค์ตามหาควาย น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดทุ่งพี่น้อง <coughs> มีฝูงงัวอยู่ ฝูงหนึ่ง สุดแสงหูแสงตาพี่น้อง
ไม่ว่าไทย
ทุ่งเพียง โอ้ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงควายกะสอ เวลาเสียก็ต้องหา ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปแหละ แดดร้อนล่ะ
ที่ว่าง่ายเห็นวะ
ใช่
แม่นนะ
ใช่ โอ้ เนาะ งัว ไก่ป่าขัน เหนื่อยพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย เดินมาฮอดนี่ก็
แห่แล้ว
บ่ฮู้ว่าเที่ยงหน้าผู้ใด
เสียงไอ้ตาพอรุ่นเสียงอีไล่
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อย ไปเลยๆพี่น้อง
มากล้วย
ยังบ่เห็นอยู่
เดินไปดูเลย
หาไปตามป่าตามดงหมดแล้ว ตามหมูควายหมูงัวพี่น้อง
มีเอาเรา
เห็นหมู ควายอยู่ใส่ดักไปใส่รถพี่น้องเอ้ย
เห็นควายล่ะ มันจะไปควาย พ่อแม่กลุ่มพ่อไทย เราผู้ผู้นกผู้นู้นมันบินออกเลย แล้วมีนก ไม่เหลือไม่แค่นี้แค่เดียว
ป่าพี่น้องป่า
ต่างไม่ได้คือเอาคุณใช้บัวผู้ถ้า อ้อมผู้ง่วง
ผู้ บ่าวแสงกับอ้ายอยู่ผู้พี่น้อง ผู้งัว
ดีคุณง่วง
ผู้งัวแตกตื่น
เสือเสืออะไรคุณง่วง เออเสือป่าเลย
อืมฮึ ผู้งัว
ว่าตื่น
ไปเลยพี่น้อง
ไป ไปเนี่ย
แบบนี้แหละพี่น้องเขาเจ้าจึง
ผ่าเป็นป่าไปดู
ลักได้ป้องขึ้นรถเลย
เออเขาไปขายเลย ให้เขากระเป๋าอย่างเดียว โจร
โจร
หรือกระจอกเขาอ่ะ
แต่มามาเบิ่งมันกินว่ามันกินอีกเฮ็ด
ไปแค่กินน่ะ
โตกลาง
ไม่ใช่
ว่าใช่ไรไม่ได้เขาจะมีไง
งั้นนี่แล้วมากินของใหม่น่ะ
เอ้ามันกินแต่ไก่เนาะ
เออไม่ไม่รู้กินเนี่ยมันแรงมาหาโมงมัน บินมาดิ
ยุง
เฮ็ดเผิงพี่น้อง
เฮ็ดเผิงยุง
เฮ็ดเผิงยุง
มันขึ้นทดแจ้งเขาอยู่นะมันยัง
เราเป็นหมู่พวกนี้
เฮ็ดเผิงออกแล้ว
มันงูไปได้เห็น
หา
เฮ็ดละโงก
ดอก
ควายเด้อพี่น้องเอ้ย
ในดอกใหญ่ๆ
เออดอกขาวๆ
หาคุยได้พี่น้องเอ้ย
เป็นงูดอกขาว
หาควายหาควาย
หาหอยน้ำ หอยเดือ
เดินดงพงไพร
หาผักหอยเดือทำเด้อ
ตามป่าตามดงตามโคก เมื่อไหร่เห็นแดงเลยเมื่อไหร่ คือข้าวบลาเห็นท้องตัวบางโอ้ย
โอ้บางก็ได้ราบไปทางฝุ่นบาง
มาเมื่อไหร่บ่เคยมาเนี่ยไง กูโศกไม่ละปืนนั่น
มือไหนที่บ้านอ่ะ
แรง
บ้านยังไหวนะ
เออ
ใช่ว่าที่ราบ
เนาะ
โศกไม่ก็ตัดท้ายมันออก แต่ว่านะไปซื้อลูกก็สิเตอร์สิถูนอนเลย ก็เลยก็นอน ตอนแรกนี่ทำแล้วเมื่อพ่อเบา เบามาแต่จะหัว
ไปพี่น้อง ดงป่า
ไม่ใช่หรอว่าซื้อปืนแล้วหัวหยุด
ฮะ เห็นบ่
เออกลัวมันหนีได้ผมเขา
ปะปะ
เดี๋ยวมาหาในอื่นได้ยามหาต้องหา
เต่าผู้ใดพี่น้อง มาไกลเลยได้พี่น้อง
น้ำในสวยเลยนะครับ
หลายโลเลย
ก็เลยว่าสวยใช่
เมื่อย
ไม่ใช่ เลยลง
เอาพี่น้องมาฮอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะรอเบิ่งรอส้มคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าสิเห็นหรือบ่มื้อนี้
ได้พี่น้องเอ้ย
จักสิพากันไปฮอดไสแล้วพี่น้องเดินป่าเดินดง ว่าสิเห็นหรือบ่เนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ให้หัวหน้าคนวันนี้แล้วอยู่หำ
ฮอด ฮะ
แล้วอยู่บ่
ยัง
โอ้ย
หลายรถกระเดาะ
ฮะ
ว่ามันบ่ได้ธรรมดาหลายรถ เมื่อวานนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสบายดีเด้อ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงนะเด้อสบายดีสบายดี